ท่ามกลางแสงสีของย่านคาสิโนในมาเก๊า นักพนันที่พยายามจะหนีออกจากอดีต และหนี้สินมหาศาลที่ก่อไว้ทำให้เขาได้โคจรมาพบกับหญิงคนหนึ่ง ผู้มีแรงดึงดูดอย่างน่าประหลาด และเธอได้นำพาเรื่องราวไปถึงตอนจบที่คาดไม่ถึง สวัสดีครับผมดูกันนะ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Ballad of Small Player บทเพลงของผู้เล่นตัวเล็ก และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ ห้าสิบห้า ไลค์ แล้วถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ สนุกไปกับความบันเทิงหลากหลายบน Netflix และแอปสตรีมมิ่งอื่นๆที่คุณเลือกได้ใน Shark Premium เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่มาเก๊า ดินแดนแห่งแสงสี และบ่อนพนันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สถานที่ที่มีคนได้เงินเป็นล้าน และเสียเงินเป็นล้าน เหมือนกับบ่อน้ำพุร้อนแห่งทองคำที่มีผู้เล่นมากมายเข้ามาลงสนาม หนึ่งในนั้นคือชายวัยกลางคน ลอร์ดดอย เขาคือนักพนันผู้มาพร้อมกับถุงมือนำโชค ชีวิตของเขาเริ่มต้นขึ้นยามค่ำคืน เพราะในทุกครั้งที่เขาตื่นขึ้นมา จะสวมสูทราคาแพง ในอพาร์ตเมนต์สุดหรูแห่งหนึ่ง และในคืนนี้มีใครบางคนยื่นจดหมายมาให้กับเขา เขาไม่ได้สนใจมัน เพราะรู้ว่ามันคือใบแจ้งหนี้ของทางโรงแรม หลังจากที่เช็คให้มั่นใจว่าพนักงานคนก่อนหน้าจากไปแล้ว เขาเดินออกไปจากห้องด้วยความร้อนรน พลางคว้าดอกไม้ประดับแจกัน ขึ้นมาติดไว้บนอกทำท่าว่าเป็นผู้ดี ก่อนที่ไม่นานจะลงไปยังห้องล็อบบี้ และหลบหน้าพนักงานที่อยู่แถวนั้น แต่ก็ไม่วายที่จะถูกจับได้ เดิมทีแล้วลูกค้าทุกคนของโรงแรมนี้จะมีลิมูซีนมารับเสมอ แต่ในครั้งนี้ไม่ใช่สำหรับลอร์ดดอย เด็กถือกระเป๋าคนหนึ่งชื่อว่าคาย ได้กล่าวทักทายลอร์ดดอย ทั้งสองพูดคุยกัน คายรู้อยู่แล้วว่าลอร์ดดอยนั้นไม่มีเงินจ่ายค่าโรงแรม และติดหนี้คาสิโนที่โรงแรมเยอะมาก เขาไม่เชิงพูดเหยียดหยามอีกฝ่าย แต่กลับทำท่าว่าเคารพ และแนะนำให้เขาไปเล่นที่เรนโบว์คาสิโน ก่อนที่ผู้จัดการจะปรากฏตัว และเรียกลอร์ดดอยไปคุยกันในห้อง โดยได้แจ้งกับลอร์ดดอยอย่างเคารพ ว่าคุณติดหนี้เรา สามแสนห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท ถึงแม้จะเป็นจำนวนเงินที่เยอะมหาศาล แต่ลอร์ดดอยกลับไม่มีทีท่าว่ากังวลใจ และตอบกลับอีกฝ่ายไปอย่างสุขุม ว่านายแบงค์ส่วนตัวของผมที่ลอนดอน จะโอนเงินจำนวนเต็มให้เช้าวันอังคาร หรือก็คืออีกสามวัน อีกฝ่ายตอบตกลง พร้อมขู่ไปว่าถ้าคุณไม่ทำตามสัญญา ผมจะแจ้งตำรวจมาจับคุณ หลังจากที่ออกมาจากห้อง ลอร์ดดอยเครียดมากๆ เหงื่อตกเต็มหน้าผาก ไม่รู้ว่าจะหาเงิน สิบเอ็ด ล้านจากที่ไหนภายใน สาม วัน ทางเลือกเดียวของเขา คือกลับไปยังจุดเริ่มต้น จุดที่เขาติดหนี้ สิบเอ็ด ล้าน ลอร์ดดอยต้องกลับไปอีกครั้ง และใช้เงินทุนที่เหลือเพียงน้อยนิด คว้าเงินมากกว่า สิบเอ็ด ล้านมาจนได้ เขาได้เข้ามาที่เรนโบว์คาสิโน ตามที่เด็กถือกระเป๋าแนะนำ สำหรับลอร์ดดอย ไพ่ที่เขาจะเล่นจะเป็นการเดิมพันที่เสียหลายล้านในครั้งเดียว เขาเดินไปยังห้องด้านบนสุด และเริ่มเล่นโต๊ะหนึ่ง ที่ผู้เล่นนั้นจะได้ไพ่คนละสองใบ หากใครมีแต้มมากที่สุดหรือก็คือเก้าก็จะเป็นผู้ชนะไม่นานสาวพนักงานคนหนึ่งก็เข้ามาทักทายโดยบอกว่าตนชื่อเต้าหมิงและแนะนำให้หลอดดอยระวังยายแก่หัวโต๊ะให้ดีเธอเล่นพนันเก่งมากๆและผลก็เป็นไปตามแบบที่เธอพูดยายแก่ชนะหลายครั้งและหลอดดอยต้องเสียเงินอย่างต่อเนื่องโดยที่เขากับถุงมือนำโชคสีเหลืองนั้นแทบไม่ชนะเลยอาม่ากวยเหรียญชิปเป็นจำนวนมากและมันทำให้เหรียญของหลอดดอยหมดลงเต้าหมิงที่เห็นว่าชายตรงหน้าของเธอหมดตัวก็เข้าไปยื่นข้อเสนอให้เขากู้เงินโดยคิดดอกราคาแพงหลอดดอยตอบตกลงแต่ไม่ได้แสดงท่าทีว่าตนเองหมดหนทางมันอาจเป็นชั้นเชิงนักพนันที่เขาสร้างขึ้นเขาขอตัวไปเข้าห้องน้ำและตื่นขึ้นมาอีกครั้งในสภาพหมดตัวเมื่อคืนเขาไม่ได้กู้เงินแต่กลับหนีไปดื้อๆและในตอนนี้เงินของเขาก็หมดแล้วชีวิตของเขาเริ่มขึ้นตอนกลางคืนอีกครั้งหลังจากที่ตื่นมาจิบไวน์ก็ได้เห็นคนโดดตึกต่อหน้าหลอดดอยรีบวิ่งลงไปดูและตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นในสถานที่เกิดเหตุมีเต้าหมิงอยู่ด้วยและมีสาวชาวจีนคนหนึ่งได้เข้าไปโวยวายใส่เธอสาวคนนั้นคือภรรยาของชายที่โดดตึกลงมาตายโดยเธอได้โทษเต้าหมิงว่าที่สามีของเธอฆ่าตัวตายนั้นเป็นเพราะว่าเต้าหมิงปล่อยกู้ให้กับเขาและต้องหมดตัวอีกครั้งหลอดดอยเข้าไปห้ามไว้นั่นทำให้เขาได้รับบาดแผลเล็กน้อยก่อนจะไปเจอกับเต้าหมิงโดยหลอดดอยนั้นพยายามขอกู้เงินกับอีกฝ่ายแต่เต้าหมิงปฏิเสธอย่างลูกเดียวเพราะเมื่อคืนหลอดดอยกลับหนีหายไปอย่างดื้อๆชายจากเมืองฝรั่งเศสขอร้องหญิงสาวชาวมาเก๊าว่าให้ปล่อยกู้เงินให้เขาพร้อมบอกว่าตนเองจะชนะเต้าหมิงนั้นเป็นนายหน้าปล่อยกู้และเธอไม่อยากให้ใครต้องตายเพราะเธออีกแล้วและจากคนตายเมื่อครู่ทำให้หนี้ที่เต้าหมิงปล่อยกู้ไปนั้นเธอต้องรับผิดชอบนั่นแปลว่าเธอก็เป็นหนี้และอยู่ในสถานการณ์เดียวกันไม่ต่างอะไรกับหลอดดอยดอยสังเกตได้ทันทีว่าเต้าหมิงกำลังจะคิดสั้นหลอดดอยตอบกลับอีกฝ่ายไปว่าผมคิดถึงเรื่องนั้นบ่อยมากแต่ผมเชื่อว่ามีปาฏิหาริย์เสมอเต้าหมิงตอบกลับปาฏิหาริย์มักไม่เกิดกับผีพนันอย่างคุณหลอดดอยเถียงทันทีคุณเองก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากผมเราอยู่ในโลกเดียวกันและถ้าคุณไล่ผมไปผมก็จะไปหลังจากนั้นคุณจะฆ่าตัวตายก็เชิญแต่ขอร้องว่าอย่าทำตัวสูงส่งมากกว่าผมพวกเราเหมือนกันมากกว่าที่คุณคิดไว้เต้าหมิงไม่ได้ตอบกลับอะไรแต่พาหลอดดอยมายังศาลเจ้าพร้อมบอกว่าที่นี่กำลังจะมีเทศกาลหนึ่งเกิดขึ้นที่ผู้คนจะเอาเครื่องเซ่นมาเผาให้กับคนตายก่อนที่ทั้งสองจะไปนั่งอยู่ริมชายหาดเต้าหมิงบอกกับชายผู้มาจากลอนดอนว่าฉันต้องไปจากที่นี่คุณเองก็ด้วยแต่อย่าตามฉันมาก็พอหลอดดอยฟังจึงเข้าใจเต้าหมิงจะไม่เปลี่ยนความคิดที่ตัวเองจะฆ่าตัวตายมันคือหนทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่สำหรับเธอเธอจึงบอกให้หลอดดอยออกไปเหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่าตามเธอมาดอยตอบกลับอีกฝ่ายว่าผมอยากให้คุณอยู่ต่อและถ้าผมได้เงินมาเล่นพนันอีกผมจะจ่ายหนี้ทั้งของผมและของคุณเต้าหมิงยิ้มประทับใจก่อนที่ในรุ่งเช้าวันต่อมาหลอดดอยจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งพบว่าเต้าหมิงนั้นหายไปแล้วเธอทิ้งไว้เพียงตัวเลขปริศนาบนมือที่น่าจะเขียนให้กับเขาเมื่อคืนหลอดดอยกลับมาที่โรงแรมเขาสวมสูทสีแดงและเข้าไปในลิฟต์ก่อนที่หญิงคนหนึ่งจะเข้ามาและทำท่าว่าถ่ายรูปตัวเองทั้งที่ติดตัวเขาด้วยหลอดดอยรู้ว่าตัวเองถูกแอบถ่ายจึงตามหญิงคนนั้นไป ทำให้เขาได้รู้ว่าหญิงคนนี้มาจากบริษัทนักสืบและเธอกำลังทำเคสคดีของลอร์ดดอยอยู่และความจริงแล้วชื่อที่แท้จริงของลอร์ดดอยคือไรลี่ลอร์ดดอยที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะซวยและคว้ากระเป๋าของอีกฝ่ายมาแล้ววิ่งหนีไปตามโรงแรมหลังจากที่คิดว่าหนีพ้นก็เก็บโทรศัพท์อีกฝ่ายไว้และไปเจอกับเธอคนนั้นพร้อมบอกอีกฝ่ายว่าจ่ายเงินมาให้ผมห้าร้อยและผมจะคืนโทรศัพท์ให้คุณนั่นคือค่าถ่ายรูปของผมเธอยอมให้แต่โดยดีแต่ลอร์ดดอยไม่ได้ให้โทรศัพท์ทันทีเขาเดินลงไปที่โต๊ะคาสิโนพร้อมบอกหญิงข้างๆว่าผมจะเปลี่ยนเงินห้าร้อยเป็นเงินหมื่นถึงแม้ในการพนันที่สูงลอร์ดดอยมักจะเสียทุกครั้งทว่าการพนันยิบย่อยในครั้งนี้ตัวเขาและถุงมือนำโชคจะทำงานดีเป็นพิเศษทำให้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงลอร์ดดอยเปลี่ยนเงินห้าร้อยเป็นเงินหมื่นได้และเขาได้ยื่นมันทั้งหมดให้กับนักสืบคนนั้นโดยบอกกับเธอว่าเลิกสืบเรื่องของผมซะเธอตอบปฏิเสธและบอกกับลอร์ดดอยว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างและฉันไม่ต้องการเงินของคุณลอร์ดดอยเดินตามงองแงเหมือนเด็กและบอกว่าตัวเองก็รู้สึกผิดจริงๆกับเรื่องที่เขาก่อขึ้นแต่ตัวเขาในตอนนี้พยายามจะเริ่มต้นใหม่นักสืบมีชื่อว่าเลตี้และเธอไม่อยากจะฟังอีกแล้วถึงแม้ว่าลอร์ดดอยจะขอคืนเงินห้าร้อยให้กับเธอเธอปฏิเสธเขาอีกครั้งพร้อมบอกกับลอร์ดดอยว่าเล่นพนันครั้งหน้าเดี๋ยวคุณก็แพ้และคุณจะต้องได้ใช้เงินห้าร้อยนั้นแน่ลอร์ดดอยกลับมาที่คาสิโนเรนโบว์อีกครั้งและเล่นพนันกับอาม่าคนเดิมและเขาก็แพ้เหมือนกับทุกทีในตอนนี้ลอร์ดดอยมีเงินติดตัวเหลือเพียงแค่ห้าร้อยเหมือนกับที่เลตตี้บอกก่อนหน้าเขารู้สึกเครียดมากๆไม่นานก็ได้เจอกับเต้าหมิงก่อนที่เขาจะฟุบตัวลงไปกับพื้นด้วยอาการหัวใจวายซึ่งเกิดจากความเครียดสะสมก่อนที่ไม่นานตัวเขาจะเข้าไปในลูปเดิมใช้เงินห้าร้อยที่มีอยู่เล่นพนันและแพ้เหมือนกับก่อนหน้าเขาหายใจแรงขึ้นคิ้วสองข้างไม่อยู่กับที่เมื่อรู้ว่าเงินที่มีหมดไปแล้วและยังต้องจ่ายหนี้โรงแรมและเรื่องนักสืบที่ตามต่อแย่เขาทันทีที่ลอร์ดดอยแพ้พนันอีกครั้งเขาหันกลับไปด้านหลังและถูกไถหน้าเต็มๆนั่นทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมาเจรจากับเลตี้อีกฝ่ายได้แจ้งข้อหาของเขาให้รู้ว่าคุณหลอกเอาเงิน เก้าแสน กว่าปอนด์จากคนแก่ที่มอบหมายหน้าที่ดูแลบัญชีให้กับคุณคุณชิ่งเอาเงินของเธอไปแถมยังสร้างใบมรณะบัตรปลอมเพื่อตบตาพวกเราโชคดีที่ขบวนการนี้ยังไม่ถึงหูของตำรวจคุณสามารถเอาเงินมาคืนได้ในพรุ่งนี้ตอนเที่ยงไม่งั้นคุณจะถูกส่งตัวกลับลอนดอนนั่นทำให้ลอร์ดดอยต้องจ่ายหนี้ของโรงแรมและจ่ายเงินที่เขาขโมยมาในวันพรุ่งนี้พร้อมกันนั่นทำให้เขาต้องดิ้นรนสุดขีดเขากลับไปหาเต้าหมิงอีกครั้งและพบว่าเธอไม่อยู่ที่บ้านทิ้งไว้แต่เพียงการ์ดท่องเที่ยวที่เขียนว่าเกาะลามาลอร์ดดอยเก็บการ์ดนั้นไว้ก่อนจะมายังคฤหาสน์ของเพื่อนเขาซึ่งติดหนี้ดอย แปดพัน อีกฝ่ายดูใจเย็นมากทั้งที่ดอยรีบร้อนและบอกกับเขาว่าผมต้องรีบไปที่ฮ่องกงและเรือจะออกในอีกไม่กี่ชั่วโมงอย่างที่เห็นว่าลอร์ดดอยตั้งใจจะหนีและต้องใช้เงินก้อนสุดท้ายจากลูกหนี้ที่ติดเขาไว้แต่ลูกหนี้คนนั้นก็มีเงินสดเพียงแค่ สองพัน และให้ลอร์ดดอยได้แค่นั้นเขาได้เห็นว่าดอยกำลังรีบร้อนเลยขอไปคุยส่วนตัวกับเขาและพูดกับลอร์ดดอยว่า นายไม่เคี่ยวพอสำหรับเกมนี้ไลลี่ลอร์ดดอยหันมองหน้าอีกฝ่ายทันทีคุณรู้ชื่อจริงของผมได้ยังไงอีกฝ่ายจึงยอมตอบความจริงว่าเขาได้ไปรู้เรื่องนักสืบคนหนึ่งมาที่กำลังตามหาลอร์ดดอยอยู่เพื่อแลกกับเงินจำนวนหนึ่งเขาจึงยอมบอกพิกัดของลอร์ดดอยเขาตอบกลับอีกฝ่ายไปตามตรงและบอกเพิ่มเติมว่าฉันไม่ได้เงินจากกระบวนการนักสืบนั้นแต่เป็นการอภัยโทษฉันเองก็มีคดีติดตัวเหมือนกันไม่แตกต่างอะไรจากนายดอยในตอนนั้นกำลังมืดแปดด้านตาของเขาเริ่มแดงก่ำจากอาการเครียดติดต่อกันหลายวันและหายใจได้ไม่ทั่วท้องอีกฝ่ายบอกกับเขาว่าอย่าคิดมากเกินไปถ้าคิดมากแล้วนายจะคิดสั้นอย่าทำอะไรที่ไม่ควรทำฉันเองก็เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายเคยมีตำนานกล่าวว่าถ้าผีพนันตายเราจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งโดยที่มีสาวๆรุมล้อมและจะเล่นพนันชนะทุกครั้งนั่นคือชีวิตหลังความตายของนักพนันนักพนันคนนั้นบอกกับชายโต๊ะตรงข้ามว่าผมไม่คิดเลยว่าตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์คิดว่ายังไงต้องได้ไปนรกแน่ผู้เล่นคนนั้นมองหน้าเขาและพูดว่านี่แหละนรกลอร์ดดอยเข้าใจความหมายของมันดีว่าในโลกที่เขาอยู่นั้นนรกกับสวรรค์อยู่ในที่เดียวกันและเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนไม่นานลอร์ดดอยนั่งเรือออกไปภาพในหัวคือตัวเองโดดตึกมันมักจะผุดขึ้นมาทุกครั้งในตอนที่ทุกอย่างเงียบลงพอมาถึงที่ฮ่องกงเขากินอาหารมื้อใหญ่และไม่มีเงินจะมาจ่ายถึงแม้พยายามจะหนีแต่ก็มียามดักไว้ข้างหน้าหน้าของเขาเริ่มซีดลงและเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องอีกครั้งก่อนที่ไม่นานเต้าหมิงจะปรากฏตัวกล่าวทักทายลอร์ดดอยและใช้มือเรียวเล็กของเธอจับไปที่หน้าที่ร้อนจีของอีกฝ่ายก่อนที่ไม่นานดอยจะรู้สึกหัวใจวายและนอนสลบไปเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในเกาะลาม่าโปสการ์ดที่เขาเคยเก็บไว้เขาเดินลงมาจากบันไดบ้านที่ซึ่งบ้านนั้นติดอยู่กับแพกลางทะเลเขากล่าวทักทายเต้าหมิงที่กำลังทำมื้อเช้าพร้อมนั่งลงอย่างใจเย็นโดยสภาพที่อิดโรยและถามกับอีกฝ่ายว่าผมมาที่นี่ได้ยังไงเธอตอบกลับว่าคุณนอนหลับไปนานถึงสองวันดอยเป็นกังวลและคิดว่าตัวเองควรจะกลับไปที่มาเก๊าเพราะเขาค้างเงินก้อนใหญ่ถึงสองเจ้าเต้าหมิงบอกให้เขาอยู่ต่อก่อนจะพากันไปเล่นน้ำและบอกว่าเธอรู้เรื่องถุงมือนำโชคของลอร์ดดอยแล้วแท้จริงมัน made in China เขายิ้มเยาะเพราะรู้อยู่ว่าที่ใส่ถุงมือเล่นพนันนั้นเป็นเพียงแค่ชั้นเชิงเขาถามกับเต้าหมิงว่าตัวเลขที่ติดในมือเขาคืออะไรเธอตอบกลับว่ามันคือการทดสอบแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองหลังจากที่พวกเขาไปเล่นน้ำและพูดคุยกันในคืนนั้นเต้าหมิงได้เล่าอดีตของเธอให้ฟังว่าเธอหนีมาจากพ่อแม่และขโมยเงินพวกเขามาเพื่อจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มาเก๊าไม่นานพ่อของเธอปลอมใจตายเธอรู้สึกผิดมากและพยายามจะกอบโกยเงินทั้งหมดเก็บหอมรอมริบเพื่อเอาไปคืนให้แม่โดยหวังว่าแม่นั้นจะให้อภัยเธอแต่สิ่งที่แม่ทำคือส่งเงินจำนวนนั้นกลับมา นั่นทำให้เธอรู้สึกแย่มากและที่พูดมานั้นคือสิ่งที่เธอกำลังจะหนีลอร์ดดอยเองก็สารภาพสิ่งที่เขาทำพร้อมบอกว่าตนพยายามจะหนีจากเรื่องนั้นเหมือนกันเต้าหมิงบอกกับเขาว่าความเชื่อของชาวพุทธมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเปรตมันคือตัวแทนแห่งความโลภและบาปที่มีต่อพ่อแม่เราสองคนพยายามจะหนีแต่ฉันอยากให้คุณหนีไปอีกทางที่ไม่ใช่ทางเดียวกันกับฉันรุ่งเช้าวันต่อมาลอร์ดดอยตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพบว่าเต้าหมิงหายไปแล้วเขาไม่เข้าใจเลยทำไมเต้าหมิงต้องหายไปทุกครั้งด้วยแต่แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นห้องเก็บของที่ออกไปจากตัวบ้านเขาเดินไปหาจึงพบว่ามีกุญแจล็อกใส่รหัสไว้อยู่เขาลองใส่รหัสตามตัวเลขที่เขียนไว้บนมือก่อนจะเปิดเข้าไปในนั้นเปิดฝากระดานไม้และดึงเชือกขึ้นก่อนจะพบว่าเชือกเส้นนั้นกำลังผูกเงินจำนวนมากไว้อยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นเงินที่เต้าหมิงเก็บไว้ให้กับแม่และแม่ส่งกลับมาให้กับเธอลอร์ดดอยจ้องมองเงินนั้นเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าการหนีจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนั้นหรือเปล่าเขานำมันเก็บไว้ที่เดิมปิดประตูและคิดทบทวนก่อนในท้ายที่สุดจะตัดสินใจนำเงินจำนวนนั้นทั้งหมดมามันอาจจะเป็นการขโมยเหมือนกับที่เขาทำก่อนหน้าแต่มันไม่สำคัญลอร์ดดอยจะสู้กับอดีตที่ตามหลอกหลอนเขาคว้าสูทสีแดงมาสวมและกลับไปที่มาเก๊าพร้อมกับถุงมือสีเหลืองนำโชคเขาเล่นพนันอีกครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าที่น่าแปลกคือลอร์ดดอยไม่เคยจะแพ้เขาและถุงมือนำโชคมักจะชนะเสมอไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไหนหรือเกมไหนหรือไพ่จะแย่มากเพียงใดลอร์ดดอยจะชนะทำให้ในช่วงค่ำคืนเขามีชื่อเสียงโด่งดังจากนักพนันที่ชนะอย่างต่อเนื่องเขาหิ้วเงินจำนวนมากกลับไปที่โรงแรมและจ่ายเงินที่เขาติดค้างไว้ถึงแม้จะเลยกำหนดแต่ผู้จัดการก็รับเงินก้อนนั้นและเปิดห้อง วี ไอ พี ให้กับเขาลอร์ดดอยสั่งแชมเปญมากินถึงแม้ว่าเขาจะเกลียดมันมากแค่ไหนในชั่วโมงที่อยู่ในโรงแรมตัวเขาเริ่มมีภาพหลอนเกิดขึ้นเงาตัวเองที่สะท้อนในกระจกมันบ่งบอกว่าเขาเป็นผีพนันหรือบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เขาเริ่มหวาดกลัวก่อนที่ไม่นานเจ้าของคาสิโนจะเรียกเขาไปพบเพื่อบอกว่าการเล่นของคุณนั้นมันแปลกพิลึกการที่ได้เก้าแต้มติดต่อกันหลายตาเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้พนักงานของเราสังเกตเห็นว่ามีผีติดตามตัวคุณลอร์ดดอยหัวเราะและคิดว่าอีกฝ่ายอาจจะพูดเพ้อเจ้อและอีกฝ่ายพูดเพิ่มเติมว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนคุณถลำลึกเกินไปลอร์ดดอยและผมขอไม่ให้คุณเข้ามาเล่นที่คาสิโนของเราอีกอีกทั้งเรายังแจ้งเรื่องนี้ให้กับคาสิโนที่อยู่ในละแวกคุณจะไม่สามารถเล่นที่ไหนได้อีกถึงแม้จะไม่เป็นธรรมและดูเพ้อเจ้อสำหรับใครบางคนแต่สำหรับที่มาเก๊าผีพนันมีอยู่จริงลอร์ดดอยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสั่งของแพงๆมากินและกองเงินจำนวนมากไว้บนเตียงเขายังมีหนี้ที่ต้องจ่ายแต่เงินที่เหลือจากการจ่ายอาจไม่มากพอสำหรับเขาฟังแล้วอาจดูเป็นคนโลภและลอร์ดดอยก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นเขาได้โทรหาเจ้าหน้าที่คาสิโนเพื่อบอกว่าตัวเองจะเดิมพันหมดหน้าตักเล่นพนันครั้งเดียวแปดล้านดอลลาร์ฮ่องกงถ้าผมแพ้คุณจะได้และผมจะไม่กลับมาที่นี่อีกอีกฝ่ายตอบตกลงกับการเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่ของลอร์ดดอยทำให้ในคืนนี้ลอร์ดดอยสวมสูทสีแดงและเดินไปพร้อมกับบอดี้การ์ดประจำตัวโดยที่มีเลตี้ตามตอแย คุณควรเอาเงินจำนวนนั้นไปคืนเหยื่อผู้เสียหายที่คุณโกงเข้ามาอีกที ลอร์ดดอยพูดไปตามตรงว่าผมมีแค่สามในสี่และผมต้องจ่ายหนี้ให้กับอีกคนด้วย ผมต้องเล่นพนันในครั้งนี้ อีกแค่ตาเดียว และผมจะได้จ่ายเงินให้คุณ และทุกคนที่ผมติดหนี้ ลอร์ดดอยนั่งลงบนโต๊ะ ก่อนจะมีพนักงานมาแจ้งว่า เจ้าชายโลเรนโซอยากจะมาเล่นกับคุณด้วย บินมาจากมอนติคาโล ลอร์ดดอยตอบตกลง เนื่องจากชื่อเสียงของลอร์ดดอยดังสนั่นไปทั่วโลก เจ้าชายเลยอยากจะลองเล่นด้วย โดยจำนวนเงินที่เท่ากัน แปดล้านดอลลาร์ หลังจากที่จ่ายไพ่ ลอร์ดดอยและถุงมือนำโชค ค่อยๆเปิดเกลียวไพ่ขึ้นมาอย่างช้าๆ ดอยได้เก้ากับสอง ไม่นับแต้มสิบ ดอยได้หนึ่งแต้ม และจะมีสิทธิ์จั่วอีกหนึ่งใบ เจ้าชายเปิดไพ่ของตัวเองดู ได้ถึงเจ็ดแต้ม โอกาสของลอร์ดดอย คือไพ่ที่เพิ่งจ่ายมา เขาต้องได้เจ็ดไม่ก็แปด ถ้าไม่ใช่สองเลขนี้ ดอยจะแพ้ และทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เขาและถุงมือนำโชค ค่อยๆเปิดเกลียวไพ่อย่างช้าๆ และแต้มที่ได้คือแปด ลอร์ดดอยชนะ หัวใจหยุดเต้นเพียงเสี้ยววิ และสิ่งแรกที่เขาทำ คือไปเต้นรำกับเลตี้ และมอบเงินให้กับเธอ รวมถึงใส่เพิ่มไป ห้าหมื่น เป็นการส่วนตัว ในรุ่งเช้าวันต่อมา ลอร์ดดอยออกจากโรงแรม พร้อมบริการล้อมรอบ ค่ายมากล่าวทักทายอีกครั้ง ดอยยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้กับเขา สถานที่ที่ดอยจะไป คือเรนโบว์คาสิโน เขาหิ้วเงินมาห้ากระเป๋า ไม่ได้จะเอามาเล่น แต่เอามันมามอบให้กับเต้าหมิง อาม่าในตอนนั้นเลยชวนดอยมาแก้มือ โดยเดิมพันโป๊กเกอร์สามใบ หรือก็คือร้อยต่อหนึ่ง ถ้าเกิดดอยชนะในครั้งนี้ จากเงิน สิบหก ล้าน จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบหก ล้าน เพียงแค่ตาเดียว เขาอึ้งกับข้อเสนอมาก มันช่างเย้ายวนใจ เขาหายใจแรงอีกครั้ง และกำลังจะสวมถุงมือนำโชค แต่พอคิดอย่างถี่ถ้วน เขามาที่นี่เพื่อเอาเงินมาให้กับเต้าหมิง ไม่ใช่มาเล่นพนัน ในท้ายที่สุด ลอร์ดดอยก็หลุดพ้น เขาหัวเราะกับตัวเอง และบอกอาม่าว่าผมมาหาเต้าหมิง อาม่าตอบกลับว่าเต้าหมิงตายไปแล้ว นางโดดน้ำตายเมื่อหลายวันก่อน ในคืนแรกของช่วงศาสตร์จีน ริมหาดข้างๆวัด ดอยตอบกลับว่าเป็นไปไม่ได้ ผมกับเธออยู่ด้วยกันเมื่อวันก่อน และในคืนนั้นผมนั่งอยู่กับเธอจนเช้า หญิงแก่ถามอีกครั้ง ตกลงแล้วจะเล่นไหม ข้อเสนอเดิม ดอยก้มหน้าลง และตอบปฏิเสธอย่างทันที เขากลับไปหาเต้าหมิงที่ห้องพัก และพบว่าข้าวของของเธอถูกเก็บไปแล้ว ซึ่งนั่นอาจพิสูจน์ว่าคือเรื่องจริง เรื่องที่เต้าหมิงตายไปตั้งแต่คืนแรกของศาสตร์จีน และที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่ภาพหลอนที่หัวสมองของหลอดดอยสร้างขึ้น เขาไม่ได้เจอกับเต้าหมิงในร้านอาหาร และไม่ได้เจอกับเธอบนเกาะ และไม่ได้อยู่กับเธอในบ้าน ทุกอย่างคือภาพที่หัวสมองสร้างขึ้น เพื่อไม่ทำให้จิตใจของหลอดดอยแตกสลายเพียงชั่วครู่ และแล้วหลอดดอย หรือในตอนนี้คือไรลี่ ตัดสินใจกลับไปที่วัด และเผาเงินจำนวนมากให้กับเต้าหมิงที่ล่วงลับไปแล้ว พลางดูตึกที่เต็มไปด้วยสีสันมากมายตรงหน้า ในที่สุดไรลี่ก็หนีออกมาจากโลกนั้นจนได้ ทั้งหมดนี่คือบทเพลงของผู้เล่นตัวเล็ก หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ